สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำ ตามที่สัญญาไว้นะคะ มีผัดผักกระเฉดจ้า มีผัดผักกระเฉดนะคะ แล้วก็มีอันนี้เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือมีซอสฝาเขียว2ช้อนนะคะ น้ำมันหอย2ช้อน น้ำปลา1ค่ะ น้ำตาล2นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอีกนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนค่ะ นี่ค่ะ พริกกระเทียม1ถ้วยนะคะ ไก่สับ1ถ้วยค่ะ ที่บ้านมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นผักกระเฉดที่เราเด็ดไว้แล้วนะคะ เส้นหมี่นะคะ เดี๋ยวเราตัดให้สั้นเลยนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะ
เส้นหมี่นี่เราใช้1 ห่อนะคะแช่น้ำให้นิ่มนะคะ
ใส่น้ำมันเตรียมพร้อมเลยนะคะ นี่นะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ พริกกระเทียมลงไปเลยจ้ะ จัดตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ใส่ไปได้เลยจ้า ผัดพริกกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ น้ำมันเราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เล็กน้อย พอพริกกระเทียมเราเริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะ พอได้ เนื้อสัตว์สุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เลยจ้ะ แบ่งครึ่งก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่เส้นลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เหลือนะคะ ผัดนะคะให้เส้นหมี่ของเราเข้ากับ เครื่องปรุงและ เนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสก่อนนะคะ ว่ารสชาติถูกใจไหม อันนี้ถ้าใครชอบสีเข้มกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปได้นะคะ ขอใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเพิ่มความหอมลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ชิมอีกครั้งนะคะ พอดีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักกระเฉดลงไปเลยค่ะ นะคะ ให้ผักกระเฉดเราแค่สุกเล็กน้อยก็พอนะคะ ถ้าผักกระเฉดสุกมากเนี่ยก็จะไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานเสิร์ฟนะ นี่ค่ะ มีผัดผักกระเฉด น่ากินไหมล่ะคะ มาชิมดูนะคะว่ารสชาติถูกปากหรือเปล่า อร่อยเชียวค่ะ เครื่องปรุงตามที่บอกเลยนะคะ พอดีเลยค่ะ